สวัสดีครับ พบกับพวกเรา
ฮอต
V
ไทยแลนด์
Thailand วันนี้นะครับเรากลับมาอีกครั้ง
ใช่ มาแล้ว
มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะครับ
ในขณะนั้น จี พี เอส ได้พาเราไป
สวัสดีครับพี่แจ็ค
<laughs> เพื่ออะไรเนี่ย
นะครับ อ่า เรามาในแนวหลอน เสียงมึงได้ยินกันไหมเนี่ย ไม่ได้นะฮะ อ่า มาต้องให้น่าสนใจ เปิดตัวอย่างอลังการหน่อย
อลังการเลย
สวัสดีครับ เออ พอ
เป็นไงฉากหลังเรา
อ่า ดีดีนะฮะ ห้องเชือดชัดๆเลย อ่า Merry Christmas นะครับ ไว้ก่อนล่วงหน้าเลย ช่วงนี้ต้องเป็นคริสต์มาสแน่นอนนะ ลงทันไหมมึง เออ โอเคนะฮะ คริสต์มาสแน่นอนช่วงนี้ Happy New Year นะฮะ
ครับผม
ก็วันนี้เราก็มารีวิว อ่าออกมาช่วงปีใหม่เลยนะฮะ
อืม
เป็นดูดแล้วทิ้งนะครับผม อ่า จากแบรนด์ vplus vplus plus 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 อืมตรงนี้ก็เห็นเลยเออใช่ใช่
สดสดร้อนๆไหม สดสดร้อนๆเหรอ
อ่า สดๆร้อนๆนะฮะเพิ่งออกมาเลยนะฮะ
อืม
นิโคตินนะฮะห้าสิบอ่าทำรายได้ หมื่นหกพัน คำนะตัวนี้ แล้วมีหน้าจงหน้าจออะไรก็ไปดูกันนะ
อุ้ย
อ่า ก็แกะตรงนี้แหละ
ท่องไงเลย
อ่า ก็ไม่ได้เฮ้ย
คอยคู่ไหม
อะไร เออ ฮะ
คอยคู่ไหม
คอยคู่หรือไม่นะฮะ ไม่บอก ไม่ไม่ไม่ใช่นะฮะ
อืม
เมชคอย น่าจะเป็นคอยเดี่ยวอ่าเพราะคอยคู่เอาจริงนะ
อืม
ที่ออกมาใหม่ๆ มันไม่ได้หวือหวาหรือว่าแตกต่างอะไรกันขนาดนั้นอืม
ไม่ว้าวเหรออืม
มันก็แบบ ก็แบบเออ
แรงขึ้น
โอเค เออแบบแต่เป็นความใหม่เฉยๆอ่า
อืม อ่าอ่าอ่า
นะอ่ะ ทีนี้ อ่ะ ตัวนี้น่าจะมีประมาณประมาณสิบกลิ่น อ่า เดี๋ยวขึ้นรูปอีกทีแล้วกันอ่า
อืม ได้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 
โอเค ก็ เราจะมาลองตัวหนึ่ง
อ่า
อ่า ลอง feel นะ ผมก็จะเลือกกลิ่นที่ชอบที่สุดมาลองอ่าส่วนกลิ่นอื่นเนี่ย
อืม
feel มันจะไม่ต่างกันมากหรอก กลิ่นเดี๋ยวนี้มันแบบมีเทรนด์ของมันอยู่แล้วอะว่าคุณชอบเย็นกันชอบหวานฉ่ำกัน
อืม
แบบแบรนด์เจ้าตลาดอย่างมาโบอย่างเงี้ย อ่า ใช่ ต้องเรียกว่า M Bar อ่า M
อืมเอ็มบา
อ่า แบรนด์ M เขาเนี่ยนะฮะ เออ เรียกชื่อได้เลย
อ่า
แบรนด์ M เขาเนี่ย อ่า คุณก็จะมีเทรนด์อยู่แล้วว่าคุณชอบแบบนั้นกัน เขาก็จะทำมาตอบโจทย์พวกคุณแบบนั้นแหละ
อืม
อ่า โอเค
แบบแบบแบบที่คุณเคยพูดว่าไอเนี่ยคอยคอยเดี่ยวกับคอยคู่คอยเดี่ยวมันกลิ่นชัดกว่าใช่ไหม่
ใช
อืม
ใช่ถูกต้อง อ่า ทีนี้นะฮะ อันนี้มีทีเด็ดอะไรในซอง
อืม
นี่ มีภาษาไทย
โอ้ รักคนไทยเหรอ
สายคล้องคอสุ่ม ใช่ป่าวะ สายคล้องคอสุ่ม โอ้โห เอ้ย เป็นแบรนด์เนมด้วยนะฮะ นี่นะฮะ มีหลุยแดงนะฮะ มีหลุยดำ กุชชี่นะฮะ อ่า มี Hermes นะฮะ แต่เขียนว่า V พัทนี่ แล้วก็สีขาวนี่อะไรวะ อันนี้ไม่รู้จักแล้ว เออ นะ อีกสองแบรนด์เป็นแบบ นะ ทำเป็นแบบ ให้มันหรูหรา
อืม
อ่า
ว้าว
พูดมากไปแล้ว แต่สุ่ม สุ่มนะ สุ่มไม่รู้จะได้ลายไหนนะ ในซองเนี้ย เออ ว่าแต่ละอันเนี่ยไม่รู้เลย อ่า ทีนี้แกะได้ยัง
อืม
ได้ยังไง
ได้เลย
ได้แล้ว อ่า โอเคนะฮะ อ่า มาแกะกันนะฮะ
กินอะไรอ่ะ
อันนี้กลิ่นสตรอเบอรี่นะฮะอืม
อ๋อคุณชอบนี่
เออ
แหม
ก็รู้ก็รู้งานกันอยู่นะ
แหม
สตรอเบอรี่ เออ แจมยังดูดแดงเลย อ่า แกะกันแล้วนะฮะผม ก็เปิดฟองมาแทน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 นี่อ้าวโอ้เชี่ยโอ้โหมันอ้วน
อุ้ย ไม่ ไม่เปิดปุ๊บกลิ่นแม่งตีจมูกอะ
โอ้โหกลิ่นแรงอ้วนอย่างอ้วนเลยเนี่ยอ้วนมากเลยนะฮะอืมอ้วนจริงเนี่ยที่มือเอออ้วนอยู่อ้วนอยู่นะแล้วก็อุ้ยทำทำเครื่องมาโอเคนะไม่กองแกงนะอ่าลองถือลองถือให้ถือให้ถือ
หนักไหม หนักไหมหนักไหม อุ้ย
แบตนะฮะหมื่นหกพันคำนะฮะตัวนี้แบตแปดร้อยมิลลิแอมป์อโคตรเยอะนะใช้คอย ศูนย์จุดแปด นะอือ expiration date โอ้ยเดี๋ยวนี้มีบอกวันหมดอายุ ยี่สิบสี่ เดือนคือสองปีนะฮะสองปีหมดอายุที่ชาร์จ Type C นะอ่าอ่านี่นี่นี่เขาเขาศึกษาเอง นี่ทีเด็ดเราไงใส่
ลองชม
เออ
ไม่แต่ผมว่า
จะได้ ได้อะไรวะไปดูวีนี่นะเราได้ลายนี้
สีส้มนี่
สีส้มนะฮะผมว่าสวย
สวยสวยอ่ะลองเคาะอ่ะ
เออ ขอมอบนะฮะอ่าสับสับเพสตาไม่ใช่อ่าโอเคโอเคนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ใช่ แล้วคุณไม่คล้องนี่กันนะ
เฮ้ยเท่ว่ะฮะเออหูมันอ้วนมากอ่ะ
อ๋อก็ใส่เสียบไปได้เลย
เออใช่ใช่นี่ไง
ไม่แต่น้ำหนักผมจับมันก็มีหนักกว่ามาหนักกว่า M นะแบรนด์ M
หนัก หนักกว่าแบนเอ็มแบนเอ็มอยู่อ่านะอ่ากู
อืม คุณแบตตั้งแปดร้อยมันก็ต้องหนักหรอ
แบตแปดเออแบตแปดร้อย
แต่น้ำยาแม่งอีกต้องหมื่นหก
เอ็มมันแบตหกร้อยเออนี่แบตแปดร้อยอ่าก็จะอยู่นานกว่าหน่อย
เออ แต่ คือเครื่องค่อนข้างมีน้ำหนักแต่ไม่ถึงกับหนักแบบหนักเวอร์หนักมากอ่ะ
อ่าใช่อ่าเราไม่ต้องห่วงเดี๋ยวโดนกูแกะแน่นอน <laughs> โดนโดนกูผ่าชนะสูตรแน่นอนเดี๋ยวรอคลิปหน้าผ่าชนะสูตรอ่านี่
เฮ้ยเท่ว่ะ เฮ้ยน้องพี่ขอซื้อสายต่อได้ไหมพี่ชอบสาย
ฮะอ๋อเหรอเฮ้ยเขาให้ดูดอันนี้แน่
สายสวย
เท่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 อ่ะแล้วแล้วแล้วยังไงอ่ะ
ไม่แต่สายสวยจริง
นี่เป็นไงอ่านี่
เออสายสวยจริงสายสวยจริง
นี่นี่โอ้โห กูรีวิวซะไม่สวยเลยอ่ะนี่อ่านี่แบบนี้โอเค
สายสวยสายสวย
เอาได้ได้ดูดยังอ่ะได้ดูดยังอ่ะนี่เปิดจุกมีจุกแค่ข้างบนนะฮะข้างล่างไม่ได้มีอะไรแปะ
อืม ดูลมเหรอ่ะ
เปิดสุดเปิดสุดใช่รูลมเปิดสุดก็ทำมาเป็นสไตล์นี้หมดแล้วนะฮะอืม ลองแล้วลองเลยก็ไม่มีอะไรมันแกะซองมาก็ดูสเปคพูดมาแล้ว
อืม
เช็ดเปร่
อืม
พระเจ้า
นี่ผมดูดต่อจากคุณนะ อืม
อือหือ อือหือสตรอเบอรี่โยเกิร์ต น่าจะเป็นสตรอเบอรี่ออกแนวโยเกิร์ตสตรอเบอรี่เปรี้ยวแล้วก็ความเย็นนี่คือเท่าเท่า M เลยเท่าแบรนด์ M เลยหรือว่าเท่า เอสโคเท่าอะไรพวกนั้นเลยเป็นแบบเย็นๆเลยตัวกลิ่นอะไรก็ชัดชัดหวานฉ่ำใช้ได้อยู่
เขาฮิตแนวโยเกิร์ตกันนะ
อ่าใช่ใช่สตรอเบอรี่เขาจะไม่ออกทำมาเป็นสตรอเบอรี่สดละสตรอเบอรี่สดก็สตรอเบอรี่อย่างเดียวที่มันแบบเปรี้ยวๆปี๊ดๆอย่างนั้นอ่ะอ่าแล้วกลิ่นจะแบบไม่ได้ไม่ออกโยเกิร์ตนมเปรี้ยวแบบนี้อ่าอันนี้มีโยเกิร์ตนมเปรี้ยวทิ้งท้ายมาด้วย
อืม ไม่เอาเอางี้ผมถามนิดนึง
นะ อืม
อย่างเอ่อของของร้านเราเงี้ย
อ่าอ่า
เวลาคนเขาสั่งกันอะ
อืมอืม
สตรอเบอรี่กับสตรอเบอรี่โยเกิร์ตอะ
อืม
เขาชอบแนวไหนมากกว่ากัน
เขาเอาจริงเขาชอบสตรอเบอรี่โยเกิร์ตมากกว่า
อืม
มาตั้งแต่ลามมาตั้งแต่ซูเปอร์คูลแล้วสมัยน้ำยาฟรีเบสอ่าเขาก็ทำเป็นสตรอเบอรี่แบบแนวโยเกิร์ตแบรนด์เอ็มสตรอเบอรี่ก็ออกแนวโยเกิร์ตเหมือนกันไม่ใช่สตรอเบอรี่สดหรือว่าน้ำสตรอเบอรี่เลยอืม
อ๋ออ๋ออ๋อ มันอันเดียวกับสตรอเบอรี่นมไหมคำว่าสตรอเบอรี่โยเกิร์ตเนี่ย
ไม่เชิงมันเป็นสตรอเบอรี่นมเปรี้ยวอ่าใช่เป็นสตรอเบอรี่นมเปรี้ยวแบบนั้นอ่าเรื่องความเย็นเนี่ยเท่ากันเลยถ้าจะเทียบใครเคยใช้แบรนด์
อืม
M มาก่อนเนี่ยนะก็คือความเย็นพอกันเลยสำหรับตัว V พัทนี้ตัวกลิ่นนี่ทำมาแบบแนวเดียวกันเลยความหวานฉ่ำอะไรแบบแนวนั้นเลยอ่ะเออแต่ของเขานี่หมื่นหกพันคำแล้วก็ค่าตัวเนี่ยไม่แรงด้วยอ่าทำมาแบบเหมือนทำมาทำมาแข่งอ่ะทำมาแข่งตีตลาดว่า ใหญ่กว่านะแล้วก็จำนวนคันเยอะกว่าแล้วก็กลิ่นเนี่ยไม่หนีกันมากอืม
มันเป็นแนวสดชื่นเนาะ
ใช่ใช่เขาจะเป็นเย็นอย่างนี้เลือก
แต่เอาจริงดูดพวกดูดแล้วทิ้งมันก็ไม่ได้แบบหวานอยู่แล้วเนาะ พูดถึงใช่ไหม
อ่ามันไม่โอ้ถ้าคุณจะมาหวานฉ่ำแบบอะตอมแบบอะไรอย่างนี้มันมันไม่ได้มันจะหวานฉ่ำแบบอย่างนั้นไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าคอยเขา
อืม มันไม่ได้อยู่แล้วเออ
ศูนย์จุดแปด ซึ่งเป็นโอห์มที่ค่อนข้างต่ำอยู่นะ ศูนย์จุดแปด เนี่ยอีกนิดคือ ศูนย์จุดหก แล้ว ศูนย์จุดหก นี่คุณหยดฟรีเบสได้สบายแล้วนะเอออันนี้ก็โอเคหยดซอนิกได้ด้วยอ่ะกลิ่นมันจะออกเหมือนคอยเดี่ยวเลยอ่ะอ่าแล้วนี่เป็นเมชด้วยอืมกลิ่นมันก็เลยออกมาประมาณนี้นะฮะอืมใช่ใช่ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
อืมสดชื่นว่ะ มัน มึนมึนมึน
หมื่นอ๋อนิกนิกนิกห้าสิบนะฮะที่เขาบอกว่านิกห้าสิบมิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร
สามสิบก็จะบ้าแล้ว ทุกอันเลยเหรอห้าสิบ
<laughs> อ๋อ ทุกอันเลย เล็งแล้วทุกอัน
ปกติจะมีแซมนะสามสิบแล้วแซมมาห้าสิบ
จริงๆน่าจะแกะองุ่นนะ อ่าใช่เพื่อแบบเทียบกันแต่ผมว่านั่งไม่ห่างอยากแกะเคียวโฮมากเลยแต่ว่านะฮะอืม
เออ อืม
ได้อนุมัติมาแค่กลิ่นเดียวนะ
อ่า
<laughs> ทดลองอ่าถ้าสนใจจะสปอนเซอร์ <laughs> วันนี้ ก็ตาม feel ที่บอกเมื่อกี้เลยปรับรูลมอ่ะเดี๋ยวปรับปรับรูลมเล็กก่อน
เออเออเปิดดีกว่า
ไม่ ไม่ดิเปิดดีกว่าทุกรอบเลยเปิดดีกว่าอ่า เฮ้ยแล้วไหน display อ่ะมันบอกว่าอะไรอ่ะ
มีจอ
เออ Air Flow Control Power Display Power อยู่ไหนอ่ะก็อยู่แค่ตรงตูดเนี่ยว่ะไม่มีหน้าจอ ดูไปสักพักน่าจะเปลี่ยนสีหรือเปล่าอืมไม่ได้บอกต้องใช้ไปสักพักคู่มืออะไรก็ไม่ได้มีเข้ามาในนั้นแต่ปรับรูลมได้เนี่ยปรับได้จริงอืมมันเหมือนกันเลยเป็นแท่งแล้วก็ปากสู่ปากเป็ดอย่างเงี้ย
อืม
อืมเขาก็คือทำทำมาแบบรู้แหละว่าทำมาก็มาสู้แบรนด์ M มาแหละหรือว่าเอามาทดแทนอะไรในช่วงที่แบรนด์ M มันขาดบ่อยมาก
อืม
ใช่ไหมมันไม่มีเลยโอเคแทนกันได้อยู่อืมไม่น่าเกลียดเลยอาจจะมีความหวานลดหลั่นไปหน่อยอ่าลดหลั่นไปนิดนึงแต่ตัวกลิ่นนี่ค่อนข้างชัดเลยตัวกลิ่นมาก็คือแบบเต็มอืมรู้สัมผัสได้อะว่าเป็นสตรอเบอรี่แบบชัดอะอืม
แต่ผมน่ะมึนไปละตอนนี้ผมผมมึนไปละ
อืม อ่านี่ช็อตไปเลย เรื่องนิโคตินเป็นไง ผมว่า
อุ้ยมึน
แรงนะ
แรง
แรงนะ อ่า แรงนะแรงกว่าแบรนด์อื่นนะ
ก็ห้าสิบสมชื่ออะ
อืมอืมมาเต็มจริงนะฮะห้าสิบมิลลิกรัมจริง
แต่ผมผมลอยไปแล้วผมพูด
พอเพียงเท่านี้
ผมลอยไปแล้ว
เนี่ยสามสี่คำผมจบละ อืม จบละสำหรับตัวนี้ไม่ไหวนะ แล้วก็มีสายสุ่มมาให้ด้วยนะฮะ ให้ไปเท่ๆกันเลย อันนี้ได้สีส้มมาก็ถูกใจอยู่ใช้ได้ แต่อยากได้หลุยแดงมากเลยนะ <laughs> ต้องดูกี่อันเนี่ยถึงจะได้เนี่ย ต้องแกะหมดไม่รู้จะได้หรือเปล่านะฮะ เพราะมันสุ่มนะครับผม
อืม
น่าจะทำลาย limited บ้างนะ แบบลาย secret secret
เออเออ เออเออ secret ตัว secret ตัว secret
secret เออทำลาย secret เนี่ย โอ้โห คุณขายดีเลยฮะ <laughs> หาแต่สาย secret ตัวไม่ดูด
เออ
โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับแบรนด์ vplus นะครับ ก็คือทำออกมาได้โอเคเลย เรื่องความหวานฉ่ำเรื่องความเย็น อ่าสำหรับคนที่จะหาแบบเหมือนของขาดแล้วตัวแทนไปก่อนเงี้ยอันนี้แทนได้อยู่นะสำหรับถ้าตัวอีเหลืองเอสโคขาดก็ตัวนี้ก็ใช้ได้แทนได้อยู่เหมือนกันนะฮะ
อืม
แล้วก็รอคลิปหน้านะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาไปชำแหละกันเหมือนเดิม ว่าข้างในเป็นกันอย่างไรนะฮะ
อืม
ไม่ต้องห่วง
เอาอีกแล้ว
แล้วก็เอามาเอามา modify บ้าๆบอๆตามสไตล์พวกเราอีกครั้งนะครับผม
ได้
วันนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะสำหรับแบรนด์ vplus ถ้าสนใจนะฮะ ทักสอบถามได้เลยทางนี่เลย ทางนี้เลยนะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้นะฮะ เออวันนี้ก็ฝากกดไลค์ วันนี้ก็วัน <laughs> ช็อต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 วันนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะฮะ เราจะเอาของใหม่ๆมาวิจัยกันอีกนะฮะ มาทดลองกันอีก ไปเรื่อยๆจนกว่าผู้ชมจะพอใจนะครับผม วันนี้ก็ลาไปแล้วผม สวัสดีครับ